กันรับผิดชอบหน้าที่แต่ละหน้าที่ของคนใช้ไม่เหมือนกัน นางคูตลาก็ไปซื้อทุกวันทุกวันตอนเช้าก็ให้เงินไป8 กหาปณะ ไปซื้อดอกไม้ก็ มาหรือซื้อพวงมาลัยมา วันหนึ่ง ได้ยินข่าวว่าพระพุทธเจ้า สมัยยังไม่ได้มาสร้างเวท พระเชตวันได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้า มาแสดงธรรมทีนี้ ก็อยากเห็นใช่ไหม นางคูตลานี่ก็อยากเห็นพระพุทธเจ้าเหมือนกับ ทั่วๆไปเนี่ยยินแต่ข่าว ว่าพระพุทธเจ้านี่อุบัติขึ้นแล้ว ได้ยินข่าวว่าพระพุทธเจ้าจะมาแสดงธรรม ใกล้ๆเมืองสาวัตถีนี่แหละแต่ยังไม่ถึงแถวนี้ ก็เลย ตอนเช้าก็เลยได้ยินข่าวเพื่อนชวนไปนะเพื่อนชวนไปก็ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้า ฟังธรรมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ เทศในเรื่องของ อย่างเช่นว่าบุพการี บุพ อนุบุพพิกถานะ อนุบุพพิกถา เรื่องของศีลนะเรื่องของศีลนี่นางอุตรานี่เรื่องของศีล ศีลข้อ ศีลห้าข้อนะศีลห้าศีลของ คฤหัสถ์ฆราวาสประจำเนี่ยนะ พระนางขุตลานี่ ไปซื้อดอกไม้8 กหาปณะนี่ยักยอกเอา4 กหาปณะว่างั้นนะ ให้ไป8 กหาปณะเอายักยอกเอา4 กหาปณะ แล้วก็ซื้อ4 กหาปณะนั่นแหละทุกวันทุกวันทุกวันนะ แต่นางก็ พระนางสามาวดีก็ไม่รู้เลยนะ ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเรื่องของศีลนี่นะเรื่องของความ ศีลข้อ2อทินนาทานนี่นะ การลักหรือการขโมย มันเป็นบาปนะเป็นบาป โดยเจ้าของไม่ได้อนุญาตเจ้าของก็ไม่ให้นี่ เป็นอาการแห่งขโมย มันเป็นบาป คล้ายๆกับว่าตายแล้วไปตกนรกตกนรกขุมไหนก็ได้รับทรมานก็ว่าไป นะ พระนางคุตลาฟังแล้วนี่ จิตใจมันจับในเรื่องของ ศีลเรื่องของที่พระพุทธเจ้า ทรง เทศนะ พระพุทธเจ้าก็มี เรื่องของ บุคลิกก็ดีรูปร่างก็ดีอะไรดีหมดเสียงสนอเพราะหูไพเราะจับใจทุกอย่างเลยนะ จับใจนางขุตตลาเพราะนางขุตตลานี่ สาวใช้ที่ เรื่องของ มีไหมมีปตทนะปตทแถวนี้ก็บรรยากาศจะดีอยู่นะ ถ้าใครมีก็บอกนะ มีปตทปตท ตะกี้นี่ปตทได้ยินทั่ว บริเวณหมด เสียงก็เพราะสนอหู ก็อยากฟังนะ พอฟังเสร็จแล้วเนี่ย นางได้ บรรลุพระโสดาบันนะ ฟัง พระเจ้าครั้งแรกนี่บรรลุพระโสดาบันเลย นางขุตลาก็ หลังจากที่เลิกฟังธรรมแล้วก็ไปซื้อดอกไม้นะ ไปซื้อดอกไม้ ทีนี้ ไปซื้อ8กหาปณะ ซื้อทั้งหมดนะ พอกลับไปถึงบ้าน หรือไปถึง ของพระนางสามาวดีนางเห็นดอกไม้ หรือพวงมาลัยเพิ่มขึ้นนะเอ๊ะ ทำไมวันนี้ได้ดอกไม้เยอะจัง ทำนองนี้นะ ทำไมทุกวันได้เท่านี้ทำไมวันนี้ได้เยอะจัง คงจะปตทนะ ไม่ได้ ทำไมได้ดอกไม้เยอะจังถามนางขุตลาขุตลาก็บอกว่า วันนี้ ซื้อทั้ง8กหาปณะแต่ทุกวันหม่อมฉัน ซื้อเพียง1กหาเอา4กหาปณะนั้น4กหาปณะก็ยักยอกเอาทำนองนี้นะ พระนางสามาวดีก็ไม่ว่า เธอก็เราก็ไม่ได้ว่าเธอจะเอา4กหาปณะอะไรก็ไม่ได้ นางขุตลาว่าไม่ได้ ไปฟังเทศน์พุทธเจ้าแล้วนี่พุทธเจ้าบอกว่าการลักขโมย มันผิดศีลข้อ2การขโมยเป็นบาป พุทธเจ้าไม่ให้ขโมย ทำนองนี้นะ พระนางสามาวดีก็ ได้ยิน นางขุตลาพูดอย่างนั้นก็ เกิดอยากฟังธรรมของพุทธเจ้า พุทธเจ้าเป็นอย่างไรเห็นไหม มีรูปร่างอย่างไรแสดงอาการอย่างไรเทศให้ฟังหน่อย พุทธเจ้าว่าอย่างไรทำนองนี้นะ ทีนี้ก็ นางคูตลาก็ อย่างนั้นก็ประเทศก็ ต้องนั่งธรรมาสน์ทำนองนี้นะ หาธรรมาสน์หรือหาอะไรที่ เป็นคล้ายๆที่จะขึ้นแสดงธรรมทำนองนี้นะ ที่ก็เอา น้ำเอาอะไรมา ปูมาทำโน่นทำนี่นะเหมือนจะเทศเลยนะ พระเจ้าก็เทศ นางคุตลาก็ ทำท่าเทศนะ เทศอย่างนั้นพระสุรเสียงเทศลีลาอย่างนั้นอย่างนี้นะ เทศให้ฟังเรื่องของ ศีลนี่นะ เรื่องของศีล พอ นางคุตลา เล่าหรือเทศให้พระนางสาวมาวดีพร้อมบริวาร500 คนนะฟังจบ พระนางสามาวดีแล้วก็ พระนาง คนใช้รวมได้บรรลุโสดาบันหมดนะ บรรลุโสดาบันหมดทีนี้ พระนางสามาวดีก็ ต่อมานะ ต่อมาได้เป็นมเหสีของพระเจ้า ปเสนทิโกศลนะ พระนางสามาวดีนี่นะ แต่อยากทำบุญ แต่ไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญนะเพราะเป็นพราหมณ์เป็น พ่อผัวเป็นยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่เหมือนพระนาง วิสาขานะเหมือนกันคล้ายๆกันอยู่นะ นี่ ก็เลยต่อมา พระนางสามาวดีนี่ ก็อยู่ในปราสาทใช่ไหมอยากเห็นพระเจ้าแต่ไม่มีโอกาสได้ไปนะอยู่ในปราสาทเห็นพระเจ้าเสด็จมาทีนี้พระเจ้าเสด็จมา ก็เลยเจาะนะเจาะ รูบ้านรูหน้าต่างนี่แหละที่มานะตัวนี้คือที่มาประตูบ้านประตูหน้าต่างที่มานะเมื่อก่อนไม่มีประตูบ้านประตูหน้าต่างนะ เป็นแบบ บ้านก็บ้านแบบยังไงอ่ะนะไม่มี ทีนี้ก็ เจาะ แอบดูทำนองนั้นนะ แอบดู คล้ายๆกับว่าตัวเองนี่เป็นคนคนละวันนะทำนองนี้นะ เป็นคนละวันนะ แอบดู เห็น ขบวนหรือพระเจ้าเสด็จมาพระสงฆ์สาวกเสด็จมา เกิด เลื่อมใสศรัทธานะ พอเกิดเลื่อมใสศรัทธาแล้วนี่ ทำอย่างไร อยากจะไปฟังธรรมอยากจะใส่บาตรทำนองนี้นะก็ยังไม่มีโอกาสนะ พระนางสามาวดีนี่ เป็น ของพระเจ้าปเสนทิโกศลน่ะนะ ทีนี้ มันก็เกี่ยวเนื่องกันนะ มันก็เกี่ยวเนื่องกันอยู่ พระนาง สามาวดีนี่ กับพระนางมาคันธิยาเนี่ยนะ ซึ่งเป็น มเหสีของพระเจ้า ปเสนทิโกศลเหมือนกันนะ นี่แล้วก็ นางอิจฉาทีนี้นะ อิจฉา พระนางสามาวดีอยู่เอาพอสังเขปนะ พอสังเขป ทีนี้ พระนางสามาวดีเนี่ย มีความเลื่อมใส พระพุทธเจ้า พระนางมาคันธิยาเนี่ยทีนี้มาคันธิยาก็เป็น เมื่อก่อนก็เป็นสาวสวยนะ สาวสวยมากของ ในตำบลในหมู่บ้านนั้นนะ แต่ว่า ไม่ชอบนะพ่อจะไปเอาคนโน้นมาให้แต่งงานกับคนโน้นก็ไม่เอานางมาคันธิยาเนี่ยนะ แต่ทีนี้ ก็หาพ่อก็หามาให้หาคนโน้นคนนี้ไม่ชอบถูกใจ แต่บังเอิญทีนี้ไปพบพระพุทธเจ้านะ ไปพบพระพุทธเจ้า คุณพ่อของ พระนางมาคันธิยาเนี่ยไปพบพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมแล้วก็ เกิดความเลื่อมใส รูปร่างก็ดีทุกอย่างดีหมดนะ บอกว่าเรามีลูกสาวคนหนึ่งนะ เรามีลูกสาวคนหนึ่ง เราจะยกลูกสาวให้ ทำนองนี้นะ เราจะยกลูกสาวให้รออยู่นี่นะ รออยู่นี่ตรงนี้แหละเราไปเรียกลูกสาวมาก่อนทำนองนี้พระพุทธเจ้าก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะพระพุทธเจ้าก็ อยู่ตรงนั้นแล้วก็ ประทับรอยทำนั้นประทับรอยไว้นะ ประทับรอยพระบาทไว้ พระเจ้าเขาก็เดินไปนู่นนะ ทีนี้พ่อของนางมังคติยาก็ พอถึงบ้านก็ บอกลูกสาวแต่งตัวแต่งตัว อาบน้ำทาแป้งไปเราจะพาไป พบ เนื้อคู่ทำนองนี้นะที่มี บุคลิกอะไรดีหมดนะ พอมาถึงก็ไม่เห็นพระพุทธเจ้า เห็นแต่รอยพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าประทับรอยเท้าไว้ นาง ส่วนเป็นแม่ก็บอกว่าโอ้ยรอยพระพุทธเจ้ารอย แบบนี้เป็นรอยคนไม่มีกิเลสหมดกิเลสแล้วจะมาอันอย่างไรนะทำนองนี้นะ ช่วงพระพุทธเจ้าบอกว่าพระนางมาคันธียาว่าอ๋อเรา เอานางมาคันธียานี่ แม้แต่จะสวยขนาดไหนก็ตาม ยังไม่เท่า แม้ รอยเท้ารอยพระบาทขี้เล็บของเราก็ ยังไม่นั่นต่อนางมาคันธียาเลยนะ พระนางได้ฟังตอนนั้นก็โกรธนะโกรธโกรธโกรธพระพุทธเจ้าโกรธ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  ก็เลยอาฆาตไว้ จ้าง คนนั้นไปด่า พุทธเจ้าบ้างไปด่า พระอานนท์บ้างนะบิณฑบาตไปเขาก็ด่าเป็นก็ด่าจ้างไปด่า <laughs> จ้างไปด่าพระพุทธเจ้านางมาคันธียานะ ว่าพระพุทธเจ้าว่าให้ตนเองเป็นอย่างโน้นอย่างนี้นะ ก็จ้างคนไปด่า พระพุทธเจ้าก็ไม่ว่าอะไรนะด่าก็ด่าไปนะ แต่พระอานนท์นี่ ยังไม่บรรลุพระอรหันต์นี่ยังไม่รู้แค่พระโสดาบัน ก็เลยทนไม่ได้นะก็ชวนพระเจ้าหนีไปเมืองอื่นเถอะนะเมืองสาวัตถีนะมาเมืองนิมิตบาทเมืองนี้ คนด่าจังคน มาด่าโน้นด่านี่นะ พุทธเจ้าก็บอกว่าคำด่าคำสรรเสริญ ถึงจะไม่นั่นก็ ไม่เกิน7 วันทำนองนี้นะไม่เกิน7 วันก็เขาก็ด่าไปเองแหละเขาก็หายไปเองแหละนะ พุทธเจ้าก็ ไม่ได้ว่าอะไรแต่พระอานนท์ทนไม่ได้เดี๋ยวโดนคนด่านะ แต่ต่อมา พระนางมาคันธิยานี่ได้เป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะ ก็เลย พระนาง นางสามาวดีนะจะไป เฝ้าพระพุทธเจ้า ทำนองนี้นะก็เลยเอาไก่ที่นี่แหละ เอาไก่ตายเอาไก่เป็นไปก็ไปทูลพระพุทธเจ้า ก็ไปทูล พระเจ้าปเสนทิโกศลทำนองนี้นะ เรื่องมันก็วกไปวกมาอยู่นี่นะความอิจฉาริษยาของพระนางมาคันธิยานะ ว่านางพระสามาวดีนี่อย่างนั้นอย่างนี้แหละกับพระพุทธเจ้าทำนองนี้นะ ผลสุดท้ายนี่ นางสามาวดี ก็ ไปที่ปราสาทของพระนาง สามาวดีนะมาคันธิยานะ ก็หลอกทำนองนี้นะหลอกให้พระนางสามาวดีเข้าไป ในบ้านในวังนะแล้วปิดประตูปิดประตูใส่กรแล้วก็ พร้อมด้วยบริวารนะ500 คนนะ ปิดประตูใส่กรแล้วก็ ไฟเผาเลยนี่นะ ไฟเผารอบ ที่อยู่ของพระนางสามาวดีนะหลอกเข้าไปแล้วก็ปิดประตูล็อกประตู ต่อประตูไม่มีวัดต่างหน้าต่างสมัยก่อนนะ ก็เลยเอาไฟเผาพระนางสามาวดีก็ ก่อนที่พระนางสาวดีมาสามาวดีจะ พร้อมด้วยบริวารทั้ง500คนจะถูกไฟคลอกนะ พระนางก็บอกว่าอย่าโกรธนางมาคันธิยาเลยนะ อย่าโกรธนางมาคันธิยาเลย พวกเราก็ทรงแผ่เมตตา คงจะปตท.หรือเปล่านะ อาจจะนะแถวนี้บริอากาศดีต้นไม้ดีปตท.ปตท.ดีเหมาะสมจริงๆบัสหนึ่งไปแล้วผ่านบัสหนึ่งแซงเราไปแล้ว เราปตท.ปตท.ใช้ได้อยู่เนาะ
อาจารย์
ข้ามทางรถไฟ
อาจารย์ต่อเลยครับ
เอาปตท.ก่อนเอานิดหนึ่งนิดหนึ่งเอาไปสุดท้ายก่อน ทีนี้ก็ พระนาง มาคันธยา ไฟเผา พระนางสามาวดี พระนางสามาวดีก็ก่อนจะถูกไฟคลอกก็แผ่เมตตา ให้ พระนางสาวดีเนี่ยอย่าจองเวรจองภัยเลยนะบางคนก็เลื่อน ขึ้นไปจากพระโสดาบันเป็นสกิทาคามีมั่ง ทำนองนี้นะ พอสุดท้าย พระนางสามาวดีก็ถูกไฟคลอก จนหมดนะ ทีนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลนะเดี๋ยวไปเบรกตรงนี้ก่อนนะเบรกตรงนี้ก่อนนะ